Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่ในบูธของ
ครับสวัสดีครับ
Toyota นะครับในงาน
ครับ
Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 44 ข้างหลังที่เห็นอยู่นี่นะครับ
ครับ
นี่คือ BEV Concept
อา
เป็น Pick Up Concept ที่ใช้รถที่เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับนี่คือ
ครับ ใช่นะครับ
EV ที่เป็น Pick Up นะฮะ แต่ผมอยากให้เห็นคันนู้นครับทางด้านซ้ายมือของผมคันนั้นก็คือ
นี่
นี่คือรถที่จะเข้ามา
เข้ามาขายใน
ใน บ้านเรานะครับ นี่คือ
Prius นะครับ
Toyota Prius ใหม่นะครับบอกได้เลยคันนี้คือสิ่งที่หลายคนว้าวมาก
ครับ
เพราะว่า Prius นั้นห่างจากตลาดไปนานแล้ว
ครับ ใช่ หายเงียบไปเลย
ตัวใหม่ยังไม่มา แล้วก็เราเคยแปลเรื่องนี้ไปแล้ว
ครับ
รายละเอียดอยู่ในนั้นเลย
อา
สีนี้ได้ข่าวว่ามีจริงด้วย สีเหลืองนี้นะครับ
อา
ในแคตตาล็อกมีเหลืองมีแดงมีอะไรเงี้ย หลายคนอาจจะแบบเคยจิ้มไว้คันนี้มาผมเอาแน่
ว่าจะเล็งไว้แล้วใช่ไหมครับ
นะฮะนี่ก็คือ
อา
Prius ใหม่นะครับ
แล้วก็มีไฮไลต์อีกอันหนึ่งก็เป็นรถแท็กซี่ที่เขาบอกว่าจะเป็นรถ
ส่วนอื่นๆ แท็กซี่ที่เป็น
เป็นนี่นะแท็กซี่ที่เป็นแก๊สนะ EV ผสมไป
EV ผสม LPG
LPG ใช่
นะไปดูกันไปนี่ก็เป็นแท็กซี่นะครับที่เป็น
ครับ
ลูกผสมนะครับ อันนี้
อา
ลูกผสมแบบนี้นี่จะเรียกว่าไฮบริดก็ได้นะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้
ใช่
LPG
ครับ
แล้วก็มีระบบไฟฟ้ามีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ
ไฟฟ้า ใช่ อันนี้ก็
เป็น LPG HEV Taxi Concept
นี่ ประตูทั้งด้านซ้ายนะของผู้โดยสารนะจะเป็นประตูสไลด์นะครับ
ก็เหรอ
แล้วอีกฝั่งหนึ่ง
ไอ้เป็นประตูเปิดอีกฝั่งเป็นประตูเปิด
อีกฝั่งเป็นเปิด อีกฝั่งเป็นสไลด์เนี่ยครับจะเป็นสไลด์แบบนี้
เฮ้ยไหนลองดิพี่วายโชว์ดิ
ปุ๊บ
ให้เจ๋งว่ะ
แท็กซี่ส่วนบุคคลเขียวเหลือง นี่ครับปึ๊บ นี่
เฮ้ย
ครับ เชิญครับ
เดี๋ยวนะ นี่คือฝั่งที่จอดซ้าย
ใช่ใช่ครับ
นี่ผมมองงี้นะ ที่ผ่านมาเนี่ยโตโยต้าขายรถให้เป็นแท็กซี่ เยอะมากๆเยอะมากๆปริมาณเยอะมาก
ใช่ ตั้งแต่รุ่นแรกเนี่ย Limo อ่ะเห็นไหมเดี๋ยว
ใช้รุ่นลิโม่นะครับ
ครับ
แล้วคันนี้เนี่ยพอเป็นแบบนี้เฮ้ยเจ๋ง
อันนี้คือ อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นรถที่แบบว่า
พอรถจอดเทียบซ้ายปุ๊บเปิดประตูสไลด์ขึ้นนั่ง
ใช่ แล้วอันนี้สามารถเป็นรถของมีรถเข็นนะครับ ขึ้นมาเก็บได้ด้วย เนี่ยตรงเนี้ยใช่
เหรอ
เป็นช่องว่างสำหรับที่เก็บรถเข็น
ไอ้คันนี้มันยกลงได้นี่ไง
ใช่มันมีที่ยกลง
แต่มันพับได้นะพับไหมนะ
ถ้ามันจะมีตัวเลื่อนไปครับ ตัวเนี้ยปุ๊บ
นี่
นี่ เห็นไหม นี่ตัวนี้ก็เป็นนี่ครับ นี่ มีที่เก็บรถเข็นด้วยเห็นไหม นี่ ทำผู้โดยสารด้านหลัง้ก็นั่งสบายสบาย
โอ เฮ้ยเจ๋งว่ะมีมิเตอร์ด้วยเฮ้ย น่า
มีนี่อาจจะมา
จะมาแล้ว ไปดูข้างหลังไปดูข้างหลังเลย
นี่ฝ้าหลังคาสูงนะฮะนั่งสบายนี่หัวเหลือเยอะเลยนะฮะ
ลองไปนั่งเป็นคนขับดิไปเป็นลองดูเป็นโชเฟอร์หน่อยคัดทีก่อน
นั่ง
นี่ สุวรรณภูมิครับพี่
สวัสดีครับ
สุวรรณภูมิครับ
อ๋อไม่ไปฮะต้องเติมแก๊ส
อันนี้ไม่ใช่ที่วางนี่ที่จ่ายตังค์ แหมเอามาวางแขน
นี่ครับดู หน้าปัดเนี่ยหน้าจอจะมีเท่านี้เองนะครับเดี๋ยวช่องแค่นี้เองนะจะบอกตอนนี้ประตูเปิดอยู่
เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ
ใช่นี่
เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ
ออโต้นะครับ
ไปนั่งสบายตรงนี้มี power outlet มีที่จับนี่ด้วย
สำหรับ
หลังเบาะมี power outlet โอ้โดนว่ะ
แต่ว่า
โดนนี่คือไม่ได้คิดจะซื้อนะ ขอให้มีเร็วๆก็ได้เรียกแท็กซี่ขึ้นนั่งบ้าง
โดนให้ นั่งสบายหน่อย
ดูที่เก็บของหน่อย ปึ๊บ
นี่เป็นอัตโนมือนะฮะนี่เป็นโชคอัพ
ที่เก็บของแบบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆไปไง
กว้างนะ ได้อยู่2ใบฮะ
อันนี้ก็มีที่แผ่นปิด
นี่
นี่ถังแก๊ส LPG อยู่ในนี้
แก๊สอยู่นี่ครับ
ถังแก๊สอยู่หลังเบาะนะ
อันนี้ก็เป็นที่ล็อก นี่มาดูทำอะไรได้บ้าง
นี่แบตเตอรี่ ใช่ป่ะ
ใช่ครับนี่อุปกรณ์
ไม่ใช่เว้ย ที่อันนี้ก็คือชุดเติมลมคือตอนนี้กฎหมายระบุว่ารถแท็กซี่อ่ะ จะต้องมียางอะไหล่
อ่าฮะ
แต่คราวนี้เนี่ยว่ามีชุดเติมลมเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเนี่ย
อ่า อ๋อ
ตรงนี้จริงๆแล้วไอ้ชุดเติมลมอาจจะเปลี่ยนเป็นยางอะไหล่ในอนาคต เพราะว่าในระเบียบเนี่ยรถที่จะเป็นแท็กซี่ใช่ไหมต้องมี1 2 3ตามที่ขนส่งกำหนด
อ๋อแล้วก็นี่ครับเบาะผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยสามารถพับได้แล้วก็เป็นรถเข็นขึ้นมาได้เลยนะเขาบอกขึ้นมาปุ๊บรถเข็นก็เข็นขึ้นไปเลยล็อกกับรถเข็นเลยมีจุดล็อกรถ
อันนี้ก็
ครับแล้วนี่นะครับเปิดวิธีเปิดนะครับ เปิดดึงเบาะข้างหลัง ปั๊บ พับ นี่จะมีถาดนะครับมี สไลด์รถเข็นขึ้นมานะครับแล้วมีจุดล็อกนี่สำหรับ ผู้พิการที่นั่งรถบนรถเข็นนะครับโดยที่แบบไม่ต้องย้ายจากรถเข็นขึ้นมานั่งบนเบาะนะครับ
อ๋อล็อก ก็คืออยู่บนรถเหมือนเดิม
ล็อก อยู่รถเหมือนเดิมก็คือนั่งอ่ะ
รถแสดงว่าประตูเนี่ยรถเข็นขึ้นได้
ประมาณนี้ ใช่เพราะมีถาดให้เรียบร้อยก็นั่งอยู่ประมาณนี้เลยครับนี่
ใช่ แล้วก็หลังคาพื้นที่สูงก็คือคุณก็ยก
ใช่ แล้วก็เบาะข้างหน้าเนี่ย
คุณก็ขึ้นไปทั้งรถได้เลย
ใช่เบาะข้างหน้าเนี่ยพับไปแล้วเห็นไหมมีพื้นที่กว้าง ได้สองฝั่งเลยนะฮะเนี่ยได้สองคันนะ
นี่ดูนี่นี่ที่จับนี่หน่อยดึงมันนี่เป็นไง
นี่ที่จับ แล้วก็เด้งกลับ
เสร็จแล้วก็ปล่อย
นี่
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือรถใหม่ยอดฮิตต้องบอกว่ายาริสนี่มาเพื่อฆ่าทุกคนที่เป็นอีโคคาร์
ยาริส ไอ้
ออปชั่นล้นทะลัก
ใช่
ออปชั่นเนี่ย เอาถึงขนาดว่าคนที่ใช้คัมรี่ยังร้องอ่ะ
ยังไงบ้าง เต็มเต็ม
ออปชั่นล้นมากนะครับ ใครที่สนใจและอยากได้รถที่แบบราคาประหยัด
ครับ ฮะ
ใช้งานคุ้มค่านะฮะ
ยังไง ต้องยาริสเลยนะ
ผมอยากให้มาดูยาริสก่อนเพราะคุณจะมีครบทุกอย่าง
ครับ
ประหยัด ออปชั่นนี่เต็ม รถ
ภายในนี่เพียบ
คือรถบางรุ่นของ Toyota เนี่ย
ไม่มี
ยังไม่มีเช่น wireless charge อันนี้ก็มีนะ ในราคาขนาดนี้ของก็เยอะจริงๆ
ถ้าสมัยก่อนนี่ต้องเป็นโดเรมอนที่เขาเรียกโดเรมอนก็คือ
นะ
อันนี้คือโดเรมอนเลย
โอ้อัน นี้มาโดเรมี่ด้วยอันเนี้ยบอกเลยมาเยอะมากนะฮะ
มีกระเป๋าวิเศษ
ก็ใครที่สนใจนะมาดูโปรโมชั่นแคมเปญในงานนี้นะครับสำหรับบูธ
ครับ
Toyota นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีบรรดา
ตัว
GR นะฮะตระกูล GR ก็จะมีทั้ง CHR มี Cross นะครับ
ครับ
ไปดูกัน
ครับ คันนี้นะครับเป็นยาริสนะครับ รุ่น Premium S นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 694,000 บาท
รุ่นนี้บอกเลยว่านี่สีใหม่นะ
สีใหม่
แล้วก็เป็น two-tone นะครับคันนี้
ครับ
Premium S นะฮะ
แล้วก็รับประกันอยู่ที่ 100,000 กิโล 3 ปี ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
หรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
ใช่
นะครับคันนี้ ผมอยากจะแนะนำอีกคันหนึ่งถ้าใครที่เป็นคนชอบรถซีดานนะครับ
ครับ
นี่คือ
นี่
Yaris ในรุ่น ATIV Premium Luxury
ครับ ราคา
รุ่นนี้เลยนะรุ่นนี้นี่คือไม่มีใครเกิน
อ่าฮะ นี่
ออปชั่นของเขานี่ล้นทะลัก
ครับ ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ ก็ขยับจากรุ่นเมื่อกี้ขึ้นมาหน่อย แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่น Luxury นะ
ตัวนี้คือ Luxury ไง Luxury ก็คือรับประกัน 100,000 โลหรือ 3 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับนี่คือสุดยอดของซีดานขนาดเล็ก
ฮะ ใช่
ที่มีครบทุกสิ่งทุกอย่าง
ฮะ ข้างในนี่
อีกอย่างหนึ่งนี่ถ้าให้เรียกก็คือมีดสั้นยันระเบิดมือ
แล้วนี่เป็นชุดแต่งนะครับ
อันนี้เป็น Modellista
เลสต้าด้วยนะครับ
นี่คือชุดแต่ง Modellista นะครับเบาะก็จะเป็นอย่างนี้นะมีสไตล์ที่มากกว่าแต่ว่าสำคัญเลยคือ ATIV นั้น โดดเด่นที่เรื่องออปชั่น
อ่าฮะ
เยอะไหมอ่ะลองดูเดรถ eco car เนี่ย eco car คือรถประหยัดเนี่ยมันมีทุกอย่างครบเห็นไหม push start เห็นไหม
นี่ push start ครับ
เบรกมือไฟฟ้านี่เห็นไหม
นี่
เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ มันมีครบจริงๆอ่ะบอกเลยว่ามันครบจริงๆนะ
ครับดิ PM 0.5 นะครับ ตัวนี้เป็น
มีกรองอากาศด้วยอ่ะ
ใช่
มีกรองแอร์ด้วยอ่ะ
นี่ แล้วก็
พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะดูดิ
ครับ นี่ ครบเลยนะ
มันขนาดไหนอ่ะ นะ ราคาแบบนี้คือเดือดร้อนกันทั้งบาง
ก็นี่
และสำหรับใครที่สนใจรถยนต์ Toyota นะครับ
ครับ
ก็มาได้ที่
ที่บูธ Toyota นะครับในงานครับวันที่ 22 มีนาถึง 2 เมษายนนะครับ
ก็เข้ามารีบมาดูนะฮะโปรโมชั่นแคมเปญที่นี่
ครับ มาทดลองขับได้นะ
พร้อมกับด้านหลังเนี่ยมีทดลองขับได้นะครับ
ใช่ครับผม
ก็ ต้องบอกว่านี่คือสุดยอดของรถยนต์ในงานนี้เลย
ครับ อ่า
ขายดีมากๆรีบมารีบมา
ใช่ครับ รีบมารีบมาดูครับผมรอนั่งแท็กซี่
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.